เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้นั่นมันรถบังคับที่เคยเล่นนั่นน่ะ มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็แรงจริงนะดีเลยวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องงามยามดีที่เราจะไปหารื้อรถบังคับมาเล่นกันคิดว่าคันนี้มันน่าจะอยู่ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันนี้อยู่หรือเปล่านะ Let's go ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องเก็บของแล้วนะ จะเปิดเข้าไปดู โอ้ my gosh โอ้ my gosh ขี้นกเต็มเลยขี้นกเต็มเลย โอ้ตัวแรง ชิโร่ตัวแรง เดี๋ยวนี่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอามาบูรณะอยู่โอ้โหชีนกนี่คันที่ตามหาอยู่นี่เว้ย นี่โอ้ my gosh ว้าว ฝุ่นเคลอะไปนิดนึงแต่ไม่รู้ว่ามันจะยังจะเล่นได้อยู่ไหมนะครับอันนี้ต้องเอาไปบูรณะ น่าจะใช้ได้อยู่นะ ต้องหาพวกเกี่ยวกับรีโมทรีโมทนี่รีโมท อันไหนล่ะบัด อันไหนเนาะบัด มันเยอะมากเลยดูดิ โอ้ my gosh ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอันนี้นะ นี่ เตรียมถ่านกับแบตนี่แบต2เซลล์ นี่เดี๋ยวมาลองกัน คันนี้มันจะเล่นยากนิดนึงเพราะว่าผมถอดสายมันแล้วอะเฮ้ย ไหนลองดิ เอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้แต่ว่ามันต้องจับไว้อะโอ้โหแม่งอันนี้แม่งมีหลายอันด้วยนะ อุ้ยนี
เฮ้ยอันนี้อัน่นี้
จำได้เลยอันนี้แหละ
อันนี้
อันนี้แหละ อันนี้แหละจำไม่ผิด นี่จำได้เลยอันน้อยอะจำไม่ผิดอะ อ้าว เอ้ย อ้าว อ๋อ ลืมเสียบ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เอ้ยก็ใช้ได้ว่ะไปทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปซ่อมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นกันนะครับผมว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมาประมาณโอ้โหเกือบปีได้ไหม ถึงไหมเกือบถึงเกือบปี
เกือบปี
นานมากเลยดู ทั้งหมดนี้ก็คือรถบังคับที่ผมไม่ได้เล่นมานานแล้ว ก็เดี๋ยวจะกลับมาลองเล่นนะครับเผื่อน้องๆหนูๆก็ยังจะอยากจะดูกัน ไป เดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อมแล้วก็เดี๋ยวบูรณะกันมาดูกันนะครับผมว่ามันจะแรงขนาดไหนนะ Let's go
A few moments later.
นี่เรียบร้อย นี่ผมก็ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย ดูความแรง ว้า เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นที่สนามกันดูนะครับผมว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหนนะไป let's go มาถึงแล้วครับผมนี่โอ้โหสนามอ่าง นี่มาถึงแล้วฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่ามันจะแรงขนาดไหน มาเดี๋ยวมาทดสอบกันเลย เปิดสวิตช์ อ้าว <laughs> นึกว่าจะเจ๊งซะแล้ว โอ้มาดู ว้าวมาดูครับผม เอ๊ะโคตรแรง โคตรแรงอ่ะ เฮ้ยเวอร์
เร็วและแรง
เอ๊ะโคตรแรงเลยอ่ะ Oh no Oh no เบิร์นยางเบิร์นยาง
พัง
มา let's go อ้าว เรียบร้อย
เสียงอะไรอ่ะ
เรียบร้อยฮะเจ๋ง
อืม
เจ๋ง เจ๋งฮะเจ๋งฮะเรียบร้อย เฮ้ยยัง โอ้โห แรง
ลองวิ่งทรายอ่ะ
อุ้ยไม่ได้
พังเหรอ
ใช่มันจะพัง เฟืองมันจะหลุด เฟืองข้างในมันน่าจะแห้งว่ะทุกคน เนี่ย เฟืองขับน่าจะแห้งว่ะข้างใน แล้วถ้าจะเล่นจะต้องรื้อมาแล้วก็ล้างแล้วก็ใส่พวกจระบีเฟืองใหม่
ดูดีรอยขูดอ่ะ
นี่ โห โหเตี้ยเกินไง อ้าว โหมันเตี้ยว่ะ
เหมือนมันเด้งเด้
มันเตี้ยเกินว่ะ หน้ามันโดดเกินไป ดู
ขูดหินมาพร้อมอะเนาะแรง
แรงเร็วแรงทะลุนรกโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมว่ามันแรงใช้ได้เลยแต่ก่อนเคยแรงแต่ตอนนี้ก็ยังแรงเหมือนเดิม นี่เอาอีกครั้งหนึ่งนะ แรง ถ้าอยากให้ทำอีกก็กดติดตามไว้ครับทุกคนคลิปนี้ไปละ See you again next time. Goodbye.